กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาอยู่กับช่องของบ่าวสุขบ้านนา Channel แล้วมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่มุกดาหารพี่น้อง พาน้องสาวเนาะน้องสาวไทยเพิ่นมากวดตาแล้วก็บ่าวสุกก็บ่ได้อัดคลิปที่ว่าการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้อง FC ถ้าว่าอยากเบิ่งการเดินทางบ่ให้ไปเบิ่งอยู่ที่ช่องของอ้ายไซลมเนาะพี่น้องหรือว่าช่องของน้องไทยสาวลาวสาวไทยสาวลาว Channel เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่าวสุกก็ได้บ่ได้ถ่ายคลิปให้จุดนั้นให้พี่น้องได้เบิ่งแต่บ่าวสุกมาถ่ายอยู่ที่เพื่อนของอันพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะอยู่ฝั่งไทยเพื่อว่าเราจะพาพี่น้องไปย่างเลาะหรือพาไปลิ้นอยู่ หยังก็ ขัวมิตรภาพ ขัวมิตรภาพของลาวไทยเนาะพี่น้องเนาะอาจจะพาพี่น้องไปลิ้นในค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องบรรยากาศจะเป็นอะไรพี่น้องเฮาไปติดตามเบิ่งนำกัน แต่ว่าก่อนจะไปติดตามหาชมพี่น้องอย่าลืมพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวสุขบ้านนาช่องน้อยๆในอ้อมอกอ้อมใจด้วยพี่น้องเนาะหาเฮาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าจะเป็นอะไรบรรยากาศอยู่ที่ฝั่งไทยพี่น้องครั้งแรกการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะกับทีมงานของพวกเฮาเนาะพี่น้องว่ามันจะเป็นอะไรพี่น้องเฮาไปติดตามมันนำกันพี่น้องอย่าลืมพี่น้องกด Subscribe พี่น้องเฮาไปติดตามมันนำกันพี่น้องไปไปกันเลย
ไม่เป็นไง
อ่ะตอนนี้เฮาก็มาฮอดซินด่านแล้วพี่น้องมาฮอดไอ้บุฟเฟ่ต์บ่ บุฟเฟ่ต์มากับทีมงานสาวไทย
สบายดี
สาวไทยเด็กไอ้ไซลม
สวัสดีครับทักทายส้
เอ ย
ไทยเมารถ
บายดีนะ วันนี้ผมมาไทยเว้าไทยเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องนะ
เมารถเนาะ เออมาไทยมาไทย
มาไทยครั้งแรก มาเบิ่งหมูกระทะอยู่ประเทศไทยเนาะ
เมียง หมูกระทะบ่ โอ้พี่น้องไปครับพี่
เพราะก็บ่เคยมาอุปถาฝั่งไทยเทียบน้องเอามาลองเบิ่งครั้งแรก
เขาสิบอกว่าเฮาบ้านนอกบ่เคยเห็นแล้วมาถ่ายคลิปไปเลย
โอ้ <laughs> โอ้ย
ไม่เป็นไรพี่น้องไม่เป็นไรเรามาแบบชิวๆนะพี่น้องนะ
เออ ชิวๆเนาะ
อ่า
เอาไปติดตามไปทำกันพี่น้องว่ามีจะมีอย่างไหนเนาะเราจะไปเลือกเอา
เบิ่งบรรยากาศกันนะพี่น้อง
ไปเบิ่งเมนูเนาะว่ามีสั่งแหน่เนาะ
เมนูอย่างไหนโอเคเนาะไปกันเลย
ไป
19 บาทพี่น้องเนาะ เป็นเงินไทยอยู่ตรงนี้นะพี่น้องเนาะถ้าเป็นเงินลาวก็จะประมาณอยู่หลายบ่ถึงเนาะ ประมาณอยู่เกือบแสนผู้บ่พี่น้องเนาะเราก็ได้มากับ ทีมงานเนาะพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นพามาพี่น้องเนาะ เราก็ได้มาแวะกินเราก็ได้ แวะกินหน่อยหนึงพี่น้อง แวะกินบ่ได้น้อยหนึงนะพี่น้องนี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้อง อ้ายสายลมน้องไทยพี่น้องนี่กำลัง มานั่งโต๊ะนั่งตั่งนะพี่น้องเนาะ เราก็จะได้ สั่งอาหารพี่น้องนี่สาวลินเบียร์งามๆเลยพี่น้อง อยู่ที่ฝั่งไทยนะพี่น้องมุกดาหารพี่น้อง จังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ได้เข้ามาโอ้พี่น้อง คนกัดลายนะพี่น้องเนาะเราก็เลย ย่างไปหน่อยหนึ่งพี่น้องนี่เอื้อยเพิ่น พาไปเอาอาหารพี่น้อง นี่พี่น้องมาแล้วพี่น้องน้องไทยเอามาแล้ว อาหารว่างบ่วะจานเนาะ นี่พี่น้องเฮาก็ได้ย่างมาเข้าครัวปะเนาะหรือว่าบน ตักอาหารพี่น้องนี่โอ้มักไหม้บ่หรือว่า เพียบพี่น้องนี่ปอโต สำสิกินเนาะพี่น้องเนาะ คนละ19บาทคนละ179บาทกินบ่อั้นพี่น้องอยากตัวไหนจับเอาเลย พี่น้อง อาหารทะเลก็เพียบพี่น้องโอ้โห อาหารทะเลเยอะมากๆเลย โอ้แบบหลายแฮงพี่น้อง ย่างเลือกไปเลยพี่น้องนี่เปิดกระตักเอาตักเอากุ้งก็ได้โอ้ซ้ำสิกินเลย กุ้งประมาณนี้มื้อนี้ประมาณเบิดอยู่เฮากินนี่ประมาณอยู่2โลผู้ประจักษ์พี่น้องเนาะ ถือว่าคุ้มค่าอยู่บ่พี่น้อง เน้นแต่กุ้งนะ กุ้งเขาตัวใหญ่มากๆพี่น้องเนาะ แต่ว่าหอยก็มีพี่น้องครบอาหารทะเล คนก็หลากหลายพี่น้องเนาะคนโอ้บรรยากาศสวยๆงามๆเลยนี่ งั้นนะเพิ่นว่าหอยทากบ่เนี่ยเด้ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพามาพี่น้องเพิ่นจิ้มหอยทาก <laughs> บ่สุกบ่เคยกินหอยทากแต่ก็บ่ได้กินนะพี่น้องเนาะ นี่ มีเพียบเลย นี่บ่สุกมีตำก็มีพี่น้องนี่แบบ ส้มตำก็มีเพิ่นว่านี่อยากไปใดหากินเลยเนาะ เฮ็ดเองบ่หรือว่าใดเนาะไข่ดอกไข่ดาวโอ้ย เยอะแยะมากมายพี่น้อง นี่ ไส้กรอกก็มีเนาะนี่ โอ้โห นี่บ่สุกก็ได้แวะถาม เด็กน้อยอยู่ฝั่งไทยเนาะมีหยังน้อยเนาะ เราก็ว่าหยังรถช่องบ่ <laughs> ประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศของหอพี่น้องนี่ อยู่หลังบ้านพี่น้องนี่ สุดยอดเลย นี่ เนื้อเนี่ยมีเบิดเนาะ กินแบบหวานเลยเฮา
ประจานประจาน
เอาอันนี้ไปใส่
ฮะ
เอาอันนี้ไปใส่นะ
เอาน้ำมัน
ใส่กระทะ
ตอนนี้ก็ออกมาแล้วพี่น้อง เยอะแยะมากมายพี่น้องเนาะ โอ้ สลบ กินสับกินครับลุย นานๆมาครั้งเข้ามา ไปจัด โอ้โหเครื่องดื่มของสุด นี่ยาก โอ้ยพี่น้องโอ้ย สุดยอดนะผมเมนูเขากำลังเอามานะพี่น้องกดมาติ๊กๆเลย นี่น้องแพรเพิ่นมากินเลยกินเลยโอ้โหพี่น้องนี่กุ้งย่างเนาะ สดๆร้อนๆเลยเนี่ย สมจะกินอาสลมว่ากิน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 วะแกะกุ้งก็ได้วะ เอาไปจัดเลยพี่น้อง น้องไทยก็คีบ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 วะ ลุยเลยพี่น้องเอามาเนี่ย โอ้ โห พี่น้อง มีแต่กุ้งล้วนๆเลยพี่น้องเนี่ย กินกุ้งกุ้งกุ้งวะ นี่บรรยากาศหอมๆพี่น้องนี่ มีน้ำส้มน้ำแดงมีครบนะพี่น้องเนาะ ถือว่าครบเครื่อง โอ้ นี่นี่ฮะ สุดยอดนี่กุ้งแบบโอ้โหมาเป็นถาดเป็นจานเลยพี่น้อง สุดยอดจริงๆนี่พี่น้องเขาก็ได้ตัดมาอยู่ที่ หลังจากเขากินแล้วพี่น้องบ่าวสุกก็บ่ได้ ถ่ายพี่น้องตอนว่ากินแล้วพี่น้องเขาก็ได้ฝนตกนะพี่น้องเขาก็เลยได้ออกมาเลยเนาะ อยู่ที่สะพานเพิ่นมี บุญเนาะพี่น้องเนาะจากงานพี่น้องบุญทรงเรือพี่น้องบ่าวสุกก็ได้มาเลาะพี่น้องน้อยนึงนะพี่น้องเนาะประมาณนี้นะพี่น้องบ่าวสุกก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะตอนนี้เลิกแล้วพี่น้อง บ่าวสุกก็ได้กลับบ้านพี่น้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย